สวัสดีครับผมต้อมกระชายดำครับผม วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดเชียงราย SGFM ENDURO THAILAND Championship สนามที่ 2 นะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากร้าน BNS Speed เชียงใหม่ นะครับร้านพี่บอลเบอร์นิ่งนะครับเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์นะครับรถวิบากขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ หรืออาจจะใหญ่ที่สุดในภาคเหนือด้วยซ้ำไปนะครับโช้ค K100% Suspension ครับเก่งโช้คนั่งเชียงใหม่ นะครับแล้วก็บ้านลูกโป่งนะครับส่งให้ต้อมกระชายดำเดินทางมาจังหวัดเชียงราย เพื่อมาถ่ายทำคลิปวิดีโอการแข่งขัน SGFM ENDURO THAILAND Championship สนามที่ 2 และทำการไลฟ์สดครับผม จากนี้ไปครับผมรับชมการไลฟ์สดได้ครับ ขอบคุณมากครับผม KSL ครับ Racing Team อาจารย์เขียวมาลักษณ์สุธรรมวาท อีกหนึ่งครั้งครับสำหรับรอบนี้ รับชมดูครับ ความมันและฝีไม้ลายมือนะครับ สำหรับนักแข่งระดับประเทศนะครับ เราอยู่กับผู้หญิงอ้วนปูนครับพี่หน่อย กลับมาทวงอะไรดี อาจารย์ไปหนึ่งครั้งนะ <laughs> ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับหิมะจะตกที่สนามเชียงราย แจ็คแพร่มาโผล่สนามตายแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วตอนนี้เขาจะเชียร์นะครับว่าพี่แจ็คจะลงรุ่นไหนแต่มือใหม่คงหมดสิทธิ์ หัวลอกกักกักนะครับ แจ็คกี้ครับ คิดถึงโมครับคิดถึงโม คิดถึงโมวันนี้นะครับหิมะจะตกที่สนามแข่งนะครับโค้ชปอนถึงกับแอบยิ้มสวัสดีครับโค้ชปอน โค้ชปอนแอบยิ้มอ่ะ
ลง open มาเลยกัน
ลงโอเพ่นเป็นเลยฮะ
อ๋อ ล่อมันมาได้
แต่อยู่กับแจ็คแพร่นะครับที่แจ็คกี้นะครับสนามเชียงราย นี่ครับมาไกลครับนี่มาไกลนะครับจากใต้ครับผมจากใต้เบอร์อะไรพี่104 ครับ 104 ED5 ครับผม
WR 155จากยะลาครับ
WR 155จากยะลาโอเค
โมตุนเอเชียโปรดัก
ยินดีมากครับ
แบตเตอรี่คอปล่าสยองทีมครับ
สุดยอดมากครับผมขอบคุณมากครับ FC จากภาคใต้ นี่คือบรรยากาศนะครับตอนนี้ทำการเก็บถ่ายวิดีโอไว้นะครับ สุปีอดุลพิสิทธิ์ครับ ฟิตฟิตสำหรับคนนี้ บรรยากาศ <laughs>
อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนครับอากาศมันร้อนบรรยากาศนะครับตอนนี้ บรรยากาศนะครับ นักกีฬานำรถนะครับทำการเช็คสภาพก่อนที่เอารถนะครับเข้าจุด parc fermé
ไปครับ
ก่อนที่จะทำการเอารถนะครับ เข้าไปในจุด parc fermé นะครับนักกีฬาทุกคนจะต้องเอารถนะครับมาทำการตรวจสภาพก่อนนะครับ ตามกฎกติกาอุปกรณ์ชิ้นไหน สามารถเปลี่ยนได้นะครับอุปกรณ์ ชิ้นไหนที่ทำการแต้มสีไว้นะครับไม่สามารถทำการเปลี่ยนได้นะครับตามกฎกติกา หลังจากที่ นะครับหลังจากที่ทำการตรวจเช็ครถเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะนำรถเข้าจุด parc fermé ด้านในนะครับ หลังจากที่รถเข้าจุด parc fermé แล้วนะครับนักกีฬาไม่มีสิทธิ์ทำการสตาร์ทรถแล้วนะครับจะทำการเบิกรถได้อีกหนึ่งครั้ง วันพรุ่งนี้ครับหลังจากได้คำสั่งจากคณะกรรมการนะครับให้ทำการเบิกรถเพื่อใช้ในการแข่งขัน โอเคครับหนึ่งครั้งครับบรรยากาศ เดินทางเข้ามาอีกหนึ่งบูธนะครับสลับบูธนี้นะครับเดินทางมาไกลจากจังหวัดยะลาครับ ฝาก FC พี่น้องครับจากภาคใต้ ยะลาเอนดูโรครับ เดินทางมาไกลนะครับขึ้นมาถึงจังหวัดเชียงรายทำการแข่งขัน SGFN ENDURO Thailand Championship สนามที่ 2 ครับจังหวัดเชียงรายรอบนี้เราใช้ ตัว WR155R 1 ตัว เดินทางมาไกลนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดินทางมาจากยะลา ฝากนะครับพี่น้อง FC นะครับเอนดูโรภาคใต้ ช่วยเป็นกำลังใจครับให้กับพี่น้องชาวใต้เราด้วย
เดี๋ยวอีกไม่นานจะมีสินค้าออก
ออกอะไรพี่ตัวนี้อ่ะ ติดตามไว้นะครับติดตามไว้นะครับ เรามีเพจไหมพี่เรามีเฟซบุ๊กเลยไหมเรามีเพจไหม
จากค่ายครับ
เดี๋ยวตอนผมมาลงพี่ค่อยเอาลิงก์เพจเอามาลงที่ใต้ลิงก์ผมเนาะส่งมาให้เนาะโอเคครับผม โอเคครับหนึ่งคลิปนะครับ เก็บบรรยากาศไว้ครับการเตรียมรถนะครับ นักแข่งจากยะลา
ขอบคุณแฮ100%มากครับสำหรับช่วงล่างนุ่มๆ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณโช้คล่างนะครับ โช้คอัพ K 100% Suspension กิงช่วงล่างเชียงใหม่ สลับบูทนะครับ จาก K 100%
ไอทีช็อป
แล้วก็ IT Shop ครับ
BNS เสื้อสวยๆจากโมโตอะไรอ่ะ โมโตอะไรอย่างเงี้ย อะไรใส่เสื้อสปอนเซอร์ยังไม่รู้จัก
สวัสดีครับสอนเชียงดาว
โอ้กล้องใหม่สวัสดีครับ
เดินทางมาถึงตอนไหนครับ
เพิ่งมาถึงแม่แพรวนะครับ
มาแพรวเลยมาครับโอ้ดีใจขนาดครับผมมาแพรวผมก็เพิ่งมาถึงก่อนคุณเมื่อตะกี้นี่บดายครับ
เนี่ยไปแวะเท้ามาไปกินก๋วยเตี๋ยวควาย
สอนเชียงดาว
เดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวไป
โอเคครับสอนเชียงดาวครับผมก็อีกในจุดของทีมงาน K 100% Suspension ครับ บรรยากาศ
ต้องเป็นหนองแกงครับผมว่า
หมดนะ
ถามมาเอาหวานไปเลยนะ
เมียตัว โอ้
เอ๊ะ